ควันหลงจากหนูเพียวได้แชมป์ยังไม่จบนะครับแน่นอนว่าเรื่องราวเนี่ยไม่ได้ดังแค่ในญี่ปุ่นและได้ดังแค่ในไทยอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆไปดังถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามกันด้วยนะครับพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่ NEC คว้าแชมป์ได้นะครับบริเกอร์มีคอมเมนต์มาฝากเพื่อนๆนะครับรวมถึงนะครับอัปเดตผลนะครับเมื่อวานโคโววีลีกนะครับ จี เอส Caltex สามารถเอาชนะ เอ ไอ Paper ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับส่งผลทำให้ตอนนี้ จี เอส Caltex มีลุ้นในการเข้ารอบครับแต่จะเข้ารอบในเงื่อนไขไหนวันนี้เกอร์ชี้แจงแถลงไขอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงพูดถึงสถิติของตารินปิ่นสุวรรณในเกมเมื่อวานด้วยว่าทำได้ดีแค่ไหนนะครับหลายคนอาจจะไม่ได้รับชมเนาะและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรครับวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับเราไปพูดถึงเรื่องวีลีกของญี่ปุ่นกันก่อนเลยครับว่าแน่นอนนะครับว่าอัชราพรคงยศครับหนูเพียวของเราก็สามารถคว้าแชมป์มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ตอนนี้นะครับ NEC Red Rocket คว้าสองแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นการคว้าแชมป์ลีกสองสมัยติดด้วยนะของ NEC Red Rocket นะครับความสำเร็จนี้ครับโอ๊กมองว่าต้องยกเครดิตให้ทุกคนในทีม NEC Red Rocket เลยครับเพราะว่าช่วยกันเล่นช่วยกันตีได้ดีมากๆนะครับสปิริตทีมของ NEC เนี่ยค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยครับสไตล์วิธีการเล่นมีการแจกจ่ายที่หลากหลายนะครับทำให้ครับแม่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นและไทยที่สนใจในเรื่องนี้ครับเพื่อนบ้านของเรานะครับอย่างแฟนๆเวียดนามเขาก็ได้มีการสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับในการที่ NEC Red Rocket เนี่ยคว้าแชมป์ได้นะครับและอัชราพรคงยศก็เป็นส่วนสำคัญเป็นฟันเฟืองสำคัญนะครับในการที่พา NEC Red Rocket คว้าสองแชมป์แล้วก็คว้าแชมป์สองสมัยติดด้วยนะครับและคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มให้นะครับโดยหัวข้อที่เขาตั้งครับเขาก็รายงานผลประมาณว่าทางด้าน NEC Red Rocket เนี่ยนะครับสามารถเอาชนะ เจ ที Marvelous ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับโดยพวกเขาก็บอกว่า NEC Red Rocket ครับมีการโจมตีที่น่าทึ่งมากๆสามประสานการโจมตีที่แข็งแกร่งมากๆนั่นก็คือโคกะอัชราพรคงยศแล้วก็บราตันดูนะครับเขาบอกว่าโดยเฉพาะโคกะนะครับเป็นกัปตันทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆช่วยให้ NEC ขึ้นนำสองต่อศูนย์และสุดท้ายก็ชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เจ ที Marvelous ครับเขาบอกว่าไฮยาชิกับวาดะเนี่ยสามารถทำผลงานได้ดีแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะสู้ทางด้านของ NEC ได้นะครับโดยคอมเมนต์ครับก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวของแฟนๆเวียดนามเนาะเราเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าโคกะเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆแต่ละลูกเนี่ยทำได้ดีจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการประสานงานกันมันดูลงตัวจริงๆนะ NEC Red Rocket คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโคกะเล่นดีตีดีและมีความเหนียวมากๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า NEC เนี่ยดูดีเกินไปการประสานงานพวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโคกะเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆโคกะดูแล้วก็อัชราพรคงยศลงตัวสุดๆ NEC เหมาะสมที่จะได้เป็นแชมป์ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาพูดประมาณว่า เจ ที เนี่ยไม่แพ้ใครในลีกแต่ว่าแพ้ในรอบชิงชนะเลิศมันก็เป็นอะไรที่น่าเห็นใจมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโคกะแสดงถึงความยอดเยี่ยมและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าบราดันดูก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โจมตีได้หนักหน่วงและรุนแรงเหลือเกินคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกโคกะอัชราพรดูต่างคนต่างช่วยกันเล่นทำให้ NEC คว้าแชมป์มาได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า เจ ที เนี่ยคล้ายกับโทเลเลยเหมือนกับตอนที่โทเลประมาณว่าชนะทุกทีมแล้วเจอ เจ ที ปาดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะน่าจะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าดูผู้น่าสงสารอาจจะหมายถึงแอนเดรียดูนะครับก็ยอมรับว่าโอเห็นน้ำตาซึมๆก็ รู้สึกเศร้าใจไปกับนักกีฬาด้วยนะเพื่อนๆโอเคแหละเราดีใจกับเพียวอัชราพรคงยศเนาะแต่ว่าพอเห็นความผิดหวังของทีม เจ ที เราก็รู้สึกเออรู้สึกก็ให้กำลังใจรู้สึกเห็นใจเขาไปด้วยเนาะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสามประสานงานมันช่างเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโคกะเนี่ยเล่นกีฬาเหมือนภาพวาดเลยประมาณว่าเหมือนกับว่าทุกครั้งที่ตีเนี่ยท่าตีสวยอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าชนะทั้งฤดูกาลแต่ว่ามาแพ้ในรอบชิงชนะเลิศมันก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจสุดๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโคกะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า NEC เป็นทีมที่ดีพอได้อัชราพรคงยศเข้าไปร่วมทีมแล้วเนี่ยมันทำให้ดูลงตัวมากขึ้นและการที่พวกเขาได้สองแชมป์ในปีนี้มันคือคำตอบคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า NEC Red Rocket เนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วการได้อัชราพรเข้ามาด้วยจะทำให้ NEC แข็งแกร่งขึ้นเขาทำกันได้ดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโคกะทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าดรูโคกะอัชราพรสามคนนี้แข็งแกร่งมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในการเอาชนะ เจ ที NEC เนี่ยพวกเขานิ่งกว่ามากๆและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยหลายคนนะครับก็ชื่นชอบโคกะเป็นพิเศษแน่นอนครับผลงานวันนี้โคกะมันพิสูจน์อยู่แล้วแหละว่าเขาดีจริงๆอันนี้ต้องยอมรับว่าเขาโดดเด่นแล้วเขาก็เหมาะสมกับตำแหน่งผู้เล่นทรงคุณค่าจริงๆนะในในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเขาเขาเหมาะสมมากๆสำหรับโคกะนะครับส่วนพูดถึงหนูเพียวของเราเขาก็บอกว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเขาบอก NEC เนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่การได้เพียวเข้าไปเนี่ยมันเสริมความแข็งแกร่งให้มากขึ้นนะครับโอ๊กก็เห็นด้วยนะโอ๊กมองว่า NEC ถามว่าแข็งแกร่งไหมโอ๊กว่าเขาก็แข็งแกร่งประมาณนึงอยู่แล้วพอได้เพียวเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ลงตัวมากขึ้นนะโอ๊กมองว่าเพียวเข้าไปเนี่ยเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเป็นฟันเฟืองสำคัญโอ๊กมองว่าถ้าไม่มีเพียวเกมรับเวลาโคกะขึ้นไปแดนบนเนี่ยก็แอบเหนื่อยเหมือนกันนะครับหรือแม้กระทั่งเกมรุกถ้าโคกะลงไปแดนหลังเนี่ยโอ๊กว่าตัวตีตัวอื่นเนี่ยโอ๊กมองว่าเพียวก็มีศักยภาพที่ดูดีกว่าคนอื่นนะนะเมื่อเทียบกับตัวสำรองในทีมนะครับโอ๊กมองว่าเพียวเนี่ยถือว่าลงตัวมากๆกับการเล่นให้ NEC นะครับแล้วก็สองแชมป์ในปีนี้มันมันพิสูจน์ทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับเพียวใน NEC Red Rocket นะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราไปดู Cover V League กันสักนิดนึงครับ เมื่อวานก็มีการแข่งขันกันนะครับ นั่นก็คือ จี เอส Caltex กับ เอ ไอ Paper นะครับ แล้วก็เป็น จี เอส Caltex เลยครับ สามารถเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยนะครับ ทำให้ตอนนี้นะครับ จี เอส Caltex มีอยู่ ห้าสิบเอ็ด คะแนนครับเพื่อนๆ เกมนัดหน้าครับ จี เอส Caltex จะต้องเจอกับ Red Spark ครับ ต้องบอกเลยว่าวันที่ เจ็ด มีนาคมนะเพื่อนนะ ล็อกวันไว้เลยนะครับ วันที่ เจ็ด มีนาคมวันพฤหัสเวลา ห้าโมงเย็นครับ เกมเกมนี้ครับ เป็นเกมที่โอ๊กมองว่าตัดสินการเข้ารอบของ จี เอส Caltex เลยนะครับ ถ้าพวกเขาสามารถเอาชนะ Red Spark ได้ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง เก็บ สาม แต้มได้เนี่ย พวกเขาจะมี ห้าสิบสี่ แล้วทางด้าน Red Spark นะครับ จะมี ห้าสิบแปด ซึ่งห่างกัน สี่ แต้ม โอ๊กมองว่า สี่ แต้มเนี้ยมันยังพอก้อมแก้มกันได้นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขในการเข้ารอบก็คืออันดับ สาม กับอันดับ สี่ เนี่ยคะแนนจะต้องไม่ห่างกันเกิน สาม แต้ม เพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่า จี เอส Caltex ถ้าชนะ Red Spark ได้ยังคงลุ้นได้ยาวๆ แต่ถ้าแพ้ตัวใครตัวมันครับเพื่อนๆ บอกได้เลยว่าโอกาสที่จะเข้ารอบเนี่ยแทบจะยากแล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเขาแพ้ Red Spark นะครับอ่ะก็ถือว่า จี เอส Caltex ก็ดำเนินนะครับตามแผนมาได้ดีแล้วเพียงแต่ว่าแมตช์หน้าเจอ Red Spark ต้องทำให้ได้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนแมตช์เมื่อวานนะครับดารินปิ่นสุวรรณนะครับก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะเมื่อวานทำไป หก แต้มนะครับ อัตราการโจมตีของสำเร็จของดารินนะครับ สี่สิบสองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ โอ๊กถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับดารินปิ่นสุวรรณนะครับอ่ะโอเคโอ๊กมองว่าดารินก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ Cover V League นะครับวันนี้ไม่มีวอลเลย์บอล Cover V League นะเพื่อนนะก็จะเป็นข้อมูลข่าวสารเดี๋ยวโอ๊กเกอร์ก็จะหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆก็แล้วกันนะครับอ่ะวันนี้โอ๊กเกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับเมื่อกี้อย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับและใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้แอดได้นะครับหนึ่งไลค์ของเพื่อนมีความหมายมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ